สวัสดีค่ะ วันนี้มาจุ่มกองไพ่กัน มาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ ตั้งสมาธิให้ดีแล้วเลือกหนึ่งกองที่โดนใจค่ะ กองที่หนึ่งไพ่บอกว่าให้คุณอธิษฐานกับท้าวเวสสุวรรณ ส่วนใหญ่คนที่เปิดได้ไพ่ใบนี้มักจะเคยไหว้ท้าวเวสสุวรรณมาก่อน หรือที่บ้านอาจจะมีบูชาอยู่แล้ว ให้ถวายน้ำ ผลไม้และดอกไม้ ตั้งจิตอธิษฐานขอให้คุณมีใจที่มั่นคง หนักแน่น แน่วแน่ ต่อเป้าหมายที่ต้องการทำให้สำเร็จ ขอให้กิจการการงานเจริญรุ่งเรือง มีเงินเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว และแบ่งปันไปให้ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก มาต่อกันที่กองที่สอง ไพ่พระโพธิสัตว์กวนอิมผู้เมตตา และพระแม่กาลีผู้ช่วยปัดเป่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆ หากคุณกำลังป่วยหรือมีคนที่รักป่วย ให้ลองไปไหว้ขอพรดูค่ะ ผู้ที่ได้กองนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือความใจร้อนของตัวเอง ให้ระมัดระวังคำพูดคำจา การควบคุมอารมณ์ ทั้งสองพระองค์มาเพื่อเตือนว่าเมื่อเราได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว อย่าลืมที่จะนึกถึงการมีเมตตาผู้ผู้อื่น นอกเหนือไปจากการกราบไหว้ก็ให้ปฏิบัติบูชาเพิ่ม ด้วยการถือศีลกินเจ ด้วยความตั้งใจบ้างก็จะยิ่งดีค่ะ กองที่สาม ไพ่พระยาครุฑและเฮ่งเจีย ไพ่ทั้งสองใบนี้โดดเด่นในเรื่องของการงาน หากคุณเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานราชการ กระทรวง ทบวงกรม หรือทำการค้า ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชาวจีน ไพ่กองนี้เหมาะกับคุณมากทีเดียวค่ะ ให้บูชาพญาครุฑหรือไหว้ศาลเจ้าจีนเพื่อขอพรให้การงานก้าวหน้า ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดได้สมดังหวังค่ะ จบกันไปแล้วทั้งสามกอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเพจเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ